สวัสดีครับผมชื่ออร่อยวันนี้ขอเสนอข่าวครับไปฟังกันเลยครับ
เปิดขั้นตอนรับเงินครึ่งหนึ่งของค่าจ้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันว่างงานจากภัยธรรมชาติ เผยแพร่โดยกรุงเทพธุรกิจ สำนักงานประกันสังคมคุ้มครองผู้ประกันตนเปิดขึ้นตอนเอรับเงินครึ่งหนึ่งของค่าจ้างกรณีว่างงานจากภัยธรรมชาติจ่ายเงินทดแทนสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สำนักงานประกันสังคมพร้อมคุ้มครองสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ครอบคลุมทั้งกรณีผู้ประกันตนไม่สามารถปฏิบัติงานได้ หรือสถานประกอบการไม่สามารถดำเนินกิจการได้ โดยให้เงินทดแทน ครึ่งหนึ่งของค่าจ้าง ร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อครั้ง นางสาวกาญจนา ภูลแก้วผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ภัยธรรมชาติโดยเฉพาะสถานการณ์อุทกภัยที่ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ทำให้มีผู้ประกันตนไม่สามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ ขณะที่สถานประกอบการบางแห่งได้รับความเสียหายจนไม่สามารถดำเนินกิจการได้ สำนักงานประกันสังคมพร้อมคุ้มครองสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับการคุ้มครองและบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเหมาะสม โดยผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติจะมีสิทธิได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน ตั้งแต่วันที่ไม่สามารถปฏิบัติงานได้ หรือวันที่นายจ้างไม่อาจประกอบกิจการได้ และจะได้รับเงินทดแทนในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวันครอบคลุมระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อครั้ง ทั้งนี้การยื่นขอรับประโยชน์จำเป็นต้องใช้แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปสสองศูนย์หนึ่ง เจ็ด พร้อมหนังสือรับรองการว่างงานจากนายจ้างเป็นหลักฐานประกอบการพิจารณา สำหรับนายจ้างสำนักงานประกันสังคมได้กำหนดขั้นตอนที่ชัดเจน โดยนายจ้างต้องจัดทำหนังสือรับรองการว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้จากเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม จากนั้นจึงส่งแบบคำขอและเอกสารประกอบทั้งหมดไปยังสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัดหรือสาขาที่สถานประกอบการตั้งอยู่ นางสาวกาญจนา ภูลแก้วเน้นย้ำว่าสำนักงานประกันสังคมพร้อมเคียงข้างผู้ประกันตนในยามเกิดเหตุไม่คาดฝัน พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ จึงขอให้ผู้ประกันตนและนายจ้างตรวจสอบสิทธิของตนเองและจัดเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน เพื่อให้การรับบริการเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสายด่วนประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง